บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตู้นึ่งอาหาร สิบสอง ชั้นนะครับ ส่วนสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสครับ ผมจะอธิบายภายนอกเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้คือตัวล็อกเปิดปิดฝาตู้นะครับ มาดูจุดนี้ครับ ตัวนี้ก็คือวาล์วเปิดปิดแก๊สนะครับ โดยที่รุ่นนี้จะจุดแก๊สอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องใช้ปืนยิง ด้านล่างนี้จะเป็นหางปลาเสียบสายแก๊ส ตรงนี้คือวาล์วเปิดปิดแก๊สนะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านล่างของใต้ตู้จะเป็นวาล์วระบายน้ำนะครับ เพราะว่าตู้นี้จะเป็นนึ่งด้วยไอน้ำ พอเราใช้งานเสร็จเราก็สามารถระบายน้ำออกทางวาล์วนี้ได้ นี่คือเปิดให้น้ำไหลออกนะครับ นี่คือปิดเอาไว้ เวลาใช้งานเราก็ปิดเอาไว้ นี้สติ๊กเกอร์หน้าตู้นะครับ เขาก็บอกเราว่า เออ มันสามารถนึ่งไก่ได้ นึ่งซาลาเปาติ่มซำได้ นึ่งอาหารทะเลได้ หุงข้าวได้ครับ หรือว่าพวกปลานึ่ง อาหารนึ่งต่างๆ ก็คือเราสามารถทำอาหารที่ต้องการให้สุกด้วยไอน้ำครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูภายในนะครับ จะมีถาดทั้งหมด สิบสอง ถาดนะครับ ตัวขอบตู้จะเป็นยางซิลิโคนกันความร้อนนะครับ ป้องกันไม่ให้ไอน้ำมันรั่วไหลออกมา เดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างครับ เราจะต่อน้ำจากท่อด้านหลังตรงนี้นะครับ รอน้ำก็จะไหลเข้ามา โดยที่มีลูกลอยคุมระดับน้ำไว้อยู่แล้วครับ ด้านหลังตู้นะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องต่อน้ำเข้านะครับ ก็เป็นเกลียวสี่หุนครับ โดยที่หลังจากที่ต่อน้ำเข้าแล้วน้ำจะไหลเข้ามาในระบบ ก็คืออ่างพักน้ำที่จะทำการต้มต้มให้เดือดนะครับ เพื่อให้มันเกิดไอน้ำในการนึ่งอาหารภายใน ถ้าเราไม่สะดวกที่จะต่อก๊อกน้ำประปาเข้ามา เราสามารถเติมน้ำมาไว้ที่นี่ได้เลยครับ โดยให้สูงกว่าท่อพวกนี้นะครับ ประมาณ สามเซนติเมตรนะครับ การจุดแก๊สของรุ่นนี้จะใช้ระบบสตาร์ทแมกนิโตนะครับ ก็คือเราไม่ต้องใช้ปืนจุดแก๊สนั่นเอง แต่ว่าเราจะต้องใส่ถ่านด้านข้างนี้ครับ ใช้ถ่านไฟฉายนะครับ ที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาด เดี๋ยวต่อไปผมจะสาธิตการจุดแก๊สให้ดูนะครับ โดยที่เราจะใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะครับ หลังจากที่ต่อสายแก๊สเรียบร้อยแล้ว เราก็จุดครับ ให้สังเกตว่าเวลาที่เรายกขึ้นจะมีเสียง ได้ยินไหมครับ เสียงจุด spark พอเปลวไฟติดแล้วก็ปรับระดับเปลวไฟโดย ปรับระดับตามที่เราต้องการนะครับ โดยที่งัดคานขึ้น เปลวไฟจะเยอะขึ้น ถ้าเราลดคานจุดสตาร์ทลง เปลวไฟจะลดลงครับ เพื่อป้องกันแก๊สค้างในระบบนะครับ เวลาที่เราจุดแก๊สเนี่ย เราเริ่มจากเปิดวาล์วแก๊สตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จุดแก๊ส เมื่อเราต้องการจะปิดแก๊สใช่ไหมครับ แนะนำนะครับ ให้มาปิดวาล์วแก๊สตรงนี้ก่อน เราค่อยรอให้ไฟดับแล้วก็ปิดแก๊สตรงนี้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือว่าตู้นึ่งอาหารเนี่ยมันจะมีความร้อนที่เกิดจากไอไอน้ำร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำงานเสร็จเนี่ย ถ้าเราต้องการจะเปิดตู้เราก็ไม่ควรจะมายืนด้านนี้นะครับ เพราะว่าไอน้ำร้อนมันจะพุ่งออกมา ก็อาจจะต้องหาวิธีที่หลบๆหน่อยนะครับ ระวังอย่าเอาขาเข้าไปใกล้ด้านล่างนี้นะครับ เวลาเปิดออกมาน้ำที่มันร้อนๆอาจจะหยดลงมาจากข้างขอบตู้ได้ แล้วเราก็เปิด โดยที่ ค่อยๆเปิดออกมานะครับ ให้ความร้อนกระจายตัวออกหลังจากใช้งานเสร็จเราก็ต้องระบายน้ำ เอาน้ำที่อยู่ข้างในถังต้มเอาออกนะครับ โดยที่เราต้องรอให้มันเย็นก่อนหรืออุ่นก่อนที่เราสัมผัสได้นะครับ ค่อยเปิดวาล์วระบายน้ำด้านล่าง ให้น้ำมันระบายออก บางครั้งเราเผลอน้ำยังร้อนอยู่แล้วเราไปเปิดวาล์วเลยอ่ะ น้ำจะโดนมือเรานะครับ อันนี้ให้ระวังกันด้วย หากลูกค้าสนใจต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาตามข้อมูลที่ให้ไว้ตรงนี้ได้นะครับคิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ